นิดนึงนะ บนโต๊ะ ทำอะไรคะ
ตำถาด ตำถาด
พ่อครัวทำ
นะเดี๋ยวเราตำตำถาด
ส้มตำนะคะ
ใช่
ปกติแผงอยู่แถวตลาด
เราทำตำถาดนะ
วันนี้มาเปิดตำอยู่ในบ้าน
นี่เลยเดี๋ยวเริ่มเลยนี่แหละ
พอดีโควิดร้านเจ๊ง
นะ
อ่ะโอเค
พริกแดงจินดา
อันนี้ไปหยิบกระเทียมมาหรือยังคะ
ยี่สิบเม็ดเออเริ่มหยิบกระเทียมไปเอากระเทียมมาที
มิ้วไปเอากระเทียมเลย
อืม
น้องมีบีบกระเทียมข้างในครัวมาลูกบอกคุณย่า
อืม
ก็จะมีมะละกอที่เรา อะไรเขาเรียกว่าอะไร ซอยแล้ว
อืม
สไลด์
สไลด์แล้ว เออโอเค อันนี้ก็มี
แต่แครอท ถ้ามีสีสวย
เม็ดกระถินนะคะ มี มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว แล้วก็เครื่องต่างๆ ก็จะมีกุ้งลวก ปลาหมึกลวก หมูยอ
เก็บเหรอ
หวัง
แคบหมู แล้วก็ไก่ทอด เดี๋ยวเราจะมาทุกอย่างรวมกันให้เป็นตำถาด
เดี๋ยวเราตำพริกก่อน
อันนี้ใช้พริกอะไรคะ
พริกแดงจินดาวันนี้เรา
แดงจินดากี่เม็ด
ใส่ยี่สิบเม็ดเลยนะ เดี๋ยวเรา
ยี่สิบเม็ด
ตำไอ้พริกแดงจินดาก่อนเพราะมันจะตำยากหน่อย แล้วก็กระเทียมนี่จัดมาจากแมคโคร
ปกติจริงๆ ถ้า ถ้าไอ้นี่ก็จะเป็นกระเทียมเม็ดเล็ก แต่อันนี้เราใช้ไปเลยทีเดียวเนาะ ไม่ต้องอันนี้มากอ่ะโอเค
อืมเม็ดใหญ่มีพริกแดงจินดาแล้วก็พริกแห้งจินดา
เอาเลยค่ะ
เพิ่มความเผ็ด ตามรวมกันนะ เทียมอีกหน่อย
ตำให้แหลกเลยครับ มา พริกแหลกแล้วค่ะ อ่ะ ต่อมาวิธีการไปเลยค่ะ ต่อเลย
มะเขือเทศนะ
ต้องพูดเยอะ อันนี้ก็เคยตำแล้วแหละเนาะ ก็ไม่ต้องมีอะไรมาก
แต่ส้มตำเรายังไม่เคยทำนะ
เออใช่ แต่อันนี้ตำถาดยังไม่เคยทำ แต่วิธีการมันก็คล้ายๆกัน ใส่ไปเลยค่ะ
แล้วก็ ถั่วฝักยาว
ดูแมว ดูดิทำอะไรดูดิแม่อุ้มไปแล้ว
อันนี้เราต้องค่อยๆนะ
ตำให้แหลกเลยค่ะ โอเค มาเลยค่ะ เริ่มปรุง
มะนาวนะ
มะนาวนี่ใช้มาประมาณกี่กี่ใบ
มะนาวเดี๋ยวเราใช้สักสองลูกก่อนนะลูกหนึ่งก็ได้สามชิ้นใช่ไหม สองลูกก็ประมาณ
แซลมอน
หกชิ้น
เอ๊ะนี่นะ
แล้วก็มี
มา
ปลาร้านะคะ
น้ำปลาก่อนเดี๋ยวปลาร้าเราใส่ที่หลัง
น้ำปลา
น้ำปลานิดหน่อยนะเพราะน้ำปลาร้ามันน่าจะเค็มเนี่ยเอาน้ำปลานิดหน่อยก่อน
แล้วใส่
อ๋อทำอะไรนี่
พ่อสวัสดีค่ะ
อ่า
ตำ ตำส้มตำ
แล้วก็น้ำตาล
น้องมิวสวัสดีคุณปู่ยัง
อยู่ไหน
น้ำตาล
แม่ไว้ไหน
อยู่ข้างในครัวค่ะ
อ๋อยังไม่ทำกับข้าวเลยหรือเพิ่งมา
ทำไปบ้างแล้วค่ะ อ่ะใส่
ครับแล้วก็น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้า
อืมน้ำเราก็ใส่นะสักหนึ่งทัพพี
ประมาณนั้น แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
นะ
อ่า อันนี้เราตำแล้วก็ปรุงไปแล้วนะคะ
ปรุงรสแล้วเดี๋ยวเราใส่มะละกอ
อ่าโอเคใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ มะละกอผสมแครอทนิดๆเนาะ
อืม ให้มันออกสีหน่อยนะประมาณเท่านี้พอ
แค่ประมาณนี้ก่อน โอเค
อ่า
ให้เข้ากันเลยค่ะ
อันนี้เราคลุกนะคลุกในครกเลย น่ากินมากเลยดูดิ
มีความสีสัน
อือหือ นะ
โอเค
ได้อยู่
ตำเลยค่ะ
อันนี้เราก็ไม่ต้องตำลงไปนะเพราะเดี๋ยวมันเละ เอาแค่
มะละกอกำลังกรอบ
คนๆ อืม
อ่า อันนี้หนึ่งจานเรียบร้อยนะคะ เอาไปฝากข้างบ้านก่อน คุณย่าจะไปฝากข้างบ้านเนาะ <laughs> ให้คุณย่าบ้านช่วยชิม
อืม อ่ะ
อ่ะ ให้คุณย่าไปฝากข้างบ้านก่อนนะคะ มาค่ะ เมนูต่อไป เกาเหลากุ้ง ทำเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว
คน เดี๋ยวเราจะ
ยกไปเลยค่ะยกเทเลย
คลุก
อันนี้คือเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเทกุ้งใส่เลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้เอาเข้าครัวได้แล้วนะพวกเครื่องน้ำยา
โอเค
อืม อ่ะ
เอากุ้งหรือปลาหมึกก่อน
เอากุ้งก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นกุ้งที่เราแกะแล้วบ้างเรียบร้อยแล้ว
นะใส่หนึ่งโล
นะคะ หนึ่งกิโลเลยวันนี้ ทานกันหลายคน
โลกว่าเนี่ย โลครึ่ง
คนกันหมาหนึ่งตัว
คนเรียบร้อย
น่ากิน เจ็บ ใส่จานไหนอะ
จานดำอะ โอเค ชิมซิ ชิมซิ อ่ะ เปิ้ลชิมซิ เปิ้ลชิมซิ ชิมกุ้งด้วย ว่ามันเข้าเนื้อยัง
เอาชิมเลย ไม่ใส่เลย
ไม่มีช้อนมาแล้วขอใช้มือนะมือล้างแล้ว
ล้างมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะมือ เป็นไง คือ
โอเค รสชาติได้แล้ว
รสชาติจัดจ้านยังคะ อ่า
เผ็ด
จัดจานเลย
เผ็ดใช่
เผ็ดมาก
เกาเหลากุ้ง
เดี๋ยวรอจ่ายเสร็จก่อนเดี๋ยวมัน
จัดจานเรียบร้อยค่ะ อ่ามา อันนี้คือ
เม็ดกระถิน
เม็ดกระถินใช่คือมันไม่มีไม่ได้
ขาดไม่ได้นะ
ไม่ใช่เม็ดสตอ
ไม่มีไม่เป็นเกาเหลากุ้ง
ไม่ไม่เป็นเกาเหลากุ้งกุ้งสดนะเกาเหลา
ใช่เม็ด
โอเค
กุ้งสด
มะยมได้ไหมคะ
โอเค
<laughs>
นะ
เม็ดสตอ
เรียบร้อยค่ะ เกาเหลากุ้ง ฉ่ำ เหลาหมึก เหลาหมึก
ลอง
เทไปสิคะ
มันมีน้ำ
โอเค อีกหนึ่งเมนูนะคะ เหลาหมึก อันนี้น้ำเราทำไว้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนเดิมๆค่ะ เราก็เลยไม่ได้อะไรมาก
แต่แซ่บมากนะเผ็ด เผ็ดแซ่บรสชาติได้สามรส โอเค
จะใส่จานค่ะ โอเค
อย่างแนบ
ว้าว โอเค
สุดยอดเดี๋ยว มีไฮไลท์
น้องมิวเอาอันนี้ไปเก็บสิลูก อ่าต่อมา
ไฮไลท์ อืม
โรยเลย ใช่ค่ะ
แค่
เรียบร้อยค่ะ เกาเหลาปลาหมึก โดยพ่อครัวคนเดิม
เรียบร้อย
มานะครับ